สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Space Cab 1.9S นะครับ แต่งแม็กหล่อๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน โคมไฟด้านหน้าเป็นแบบมาตรฐานนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กันชนด้านหน้า กระจังหน้าเป็นสีทูโทนเทาดำนะครับ มีโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu นะครับ ด้านหน้าสวยงามครับ คันนี้จัดโปรล้อแม็กนะครับ N5 SE นะครับ มาพร้อมด้วยยาง 255 50 18 นะครับ พร้อมโหลดจัดทรงนะครับ หน้า 2 หลัง 3 สวยงามครับ Space Cab S ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างก็ไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยก็ให้มาครบครันนะครับ ด้วยเบรก ABS และ Airbag 2 ลูกนะครับ เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับรถ Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ อยากได้รถหล่อๆไปใช้งานนะครับ พร้อมโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆ อย่าลืมทักหาต้อมอีซูซุรังสิตนะครับ 089-920-2618 ขอบคุณครับ